เอ้ยได้ไหมคิงคองเป็นลมอ่า อ่ะเอ๋ลงมานกบินบินบิน โอ้ย ไปเที่ยวสนามเด็กเล่น ไปน้องมิเกลน้องมาเวลหยุดดูรถ ดีมากเลยลูก ไป <laughs> ดูน้องมาเวลปั่นจักรยาน เขาเรียกว่าปั่นแบบกระเตาะกระเตาะใช่ไหมไหนปั่นนี่ลูก ปั่น อ่าระวังรถนะ เราจะจอดก่อนเดี๋ยวลุงดูรถก่อน มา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  ไปไป จอดลูก อ่าจอดอย่างปลอดภัย จ้าเอ๋ <laughs> เรามาเล่นของเล่นสนาม แต่วันนั้นมันเป็นปลาฉลามใช่ไหมลูก วันนี้เป็นลิง ไหนไปดูหน้าลิงชัดๆก่อนมาเวล ลิงถือลูกท้อเปล่า มาเวลเนี่ยลิงถือลูกท้อมาเวล อันนี้เป็นคิงคอง นี่คิงคองห้อยอ่ะหนูลองทำท่าคิงคองสิ เป็นคิงคองยังไงรู้จักคิงคองเปล่า อ๋อคิงคองทำท่าแบบนี้ <laughs> เก่งจังเลยอ่ะ ไปเล่นสไลเดอร์ไปลูกไป อ่ะคิงคองสไลเดอร์อันอันนี้คิงคองห้อยก่อน คิงคองห้อยก่อนสไลเดอร์ลง ว้ามาแล้วคิงคอง โอ้ อันนี้คือนกยูงคู่ใช่ไหมลูก อ่ะลงมาตรงนี้ อ่ะเป็นนกเป็นนกบินบินบิน โอ้ย อุ้ยอุ้ยลุกลุก เอ้ยได้ไหม เออหนูลองไต่ขึ้นนี้เป็นคิงคอง ไต่ไต่ ขึ้นได้ไหม อ่าขึ้นได้แล้วไหนดูคิงคองก่อน คิงคองอยู่ไหนนะ คิงคองอยู่ไหนนู่นคิงคองวิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่คือคิงคอง ทำท่าบินลงได้ไหมลูก ทำท่าบินลงได้ไหม บินลงได้ไหม อืมอันนี้บินลงเพราะนี่เป็นนก เอาดูมาดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้เป็นอะไรมาเวล ฝั่งนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ รูปชนเผ่าแน่เลย เนี่ย นี่รูปชนเผ่า แล้วก็ออกมาทางเสือ หนูออกมาทางลิ้นเสือได้ไหม ลงยังไง ลงยังไง ลองลงให้ลุงดูสิ ลองลงไต่ได้ไหม ไต่ได้ไหม ลองไต่สิ ไหนหนู หนูลองทำสิ หนูพี่มิเกลเล่นกับพี่กะทิ อ่ะอ่ะ ไหนลองขึ้นสิลูก อ๋อ มันขึ้นแบบนี้ ไต่ตามลิ้นเสือขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ลุงจะไปดูหนูสไลเดอร์ลงไหน สไลเดอร์ตรงไหนมาเวล เฮ้ย ดูคิงคองสิ คิงคอง คิงคอง หนูเป็นคิงคองวันนี้ หนูสไลเดอร์ตรงคิงคองนี่มา สไลเดอร์ลงมา
โอเค
โอ้ จ้าเอ๋ พี่มิเกลมาแล้ว อาถลายลื่นลงมาลิงเด็ก อ่าดูคิงคองแสดงก่อน <laughs> ห้อยได้ด้วย โอ้ เอาลงมา <laughs> คิงคองเป็นลม อ่า พี่มิเกลไปเล่นกับพี่กะทินู่นเหรอ อ้าวพี่มิเกลมาแป๊บเดียวเอง โน่นเล่นกับพี่กะทิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่มิเกลมาแล้ว มาแล้ว ลิงเด็กมาแล้ว อาสไลเดอร์ลงมาทีละคน มา มาเวลห่อลงมา มาเวลห่อลงมาเร็ว อ่า ลงมาแล้วลงมาแล้ว เอ้น้องมา อ่ะพี่มิเกลลงมา พี่มิเกลลงมาแล้วลูก เอ๊ะเอ๋หนูมิเกลลงมาแบบห่อ ไป มาใครลงมาก่อน มาเวลลงมาก่อน เอออุ้ยอุ้ยรองเท้าลงมาก่อน <laughs> รองเท้าลงมาก่อนคนอ่ะ อ่า พี่มิเกลลงมา พี่มิเกลลงมา เกลลงมา อ้าว รองเท้ามิเกลก็ลงมาก่อนคนอีก <laughs> มาลงมา อ้าว รองเท้ามาอีกรอบหนึ่ง มาลงมา ลงมาเลย อ้าวน้องนะ ระวังน้องนะ อ่ะ เอ๋ ลงมา เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ